ครับ ท่านผู้ชม วันนี้มาพบกับรายการ jek 55 เตือนภัยแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับ เนื่องจากมีแก๊งคอลเซ็นเตอร์อ้าง ว่าโทรมาจากบริษัทไปรษณีย์ไทย ว่ามีพัสดุตกค้าง ผมก็เลย อยากจะทำคลิปมาแชร์ให้ท่านผู้ชม ได้รู้ครับแล้วก็ได้รู้ทันนะครับ ถ้าเรารู้ทันแล้วเขาก็จะทำอะไรเราไม่ได้นะครับถ้าใครจะพูด ไม่เป็นหรือไม่อยากฟังก็แก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมาอ้างแล้วเราก็กดไม่ต้องรับสายเลยก็ได้ครับแต่ในกรณีผมเนี่ยผมอยากจะให้ เป็นประสบการณ์แก่ท่านผู้ชมนะครับเพื่อจะได้ช่วยกันแชร์แล้วก็ท้ายคลิปผมจะบอกสาเหตุว่าทำไม แก๊งคอลเซ็นเตอร์ชอบจะ โทรมาหาเราจังครับนะมีสาเหตุ มาคอยดูกันครับ
ไปรษณีย์ไทยสวัสดีค่ะ คุณมีพัสดุหนึ่ง
มีกด9
ครับบริษัทไปรษณีย์ไทยครับทำการสอบถามเรื่องอะไรครับ
เขียนว่า มีพัสดุอะไรสักอย่างนี่แหละ ฟังไม่ชัดเมื่อกี้
ครับผม ไม่ทราบว่าคุณมีเลขพัสดุของคุณไหมได้ทำการตรวจสอบให้ครับ
เอ๊ะไม่เคยสั่งสักอะไรพัสดุอะไรสักทีแล้วครับ
หากคุณไม่ทราบเลขพัสดุเนาะผมขอไม่ทราบชื่อนามสกุลนะครับเพื่อทำการตรวจสอบให้ครับ
ชื่อรังสรรค์พันธ์พิชัยอนันตโชคครับ
กรุณาถือสายแล้วสักครู่ครับเดี๋ยวผมทำการตรวจสอบให้ครับ
ตามน้ำครับตามน้ำ
ครับ ถ่ายวิดีโอ
ฮัลโหลครับขอบพระคุณครับที่ถือสายเราทำการตรวจสอบนะครับ
ครับผม
นะครับทางเราได้ทำการตรวจสอบแล้วนะครับว่าไม่พบนะครับพัสดุของคุณตกค้างนะครับ
โอ้มันไม่มีอยู่แล้วครับเพราะว่าผมไม่เคยสั่ง ผมแค่อยากเข้ามาฟังเฉยๆ
อ่า ครับผม
เด้อซะเด้อนายเด้อ
ครับถ้าไม่มีอะไรแล้วอนุญาตวางสายนะครับ
เอ อ ไปรษณีย์ก็มาทำอย่างนี้ดอก
ครับสวัสดีครับ
เออ
Okay. Yeah.
ครับ ท่านผู้ชมครับ นี่เป็นรายการที่เราอยากจะให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับแล้วก็เอาไปบอกกับ ผู้เฒ่าผู้แก่ผู้ย่าตายายกับเพื่อนๆที่อยู่บ้านนะครับท่านผู้ชม วันนี้ เพื่อจะได้ไม่ ตกเป็นเครื่องมือหรือตกเป็นเหยื่อของแก๊งมิจฉาชีพหรือว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์นี้ นะครับท่านผู้ชม ก็ ถ้าเรานะครับถ้าเรารู้ทันนะครับเขาก็จะ ไม่สามารถทำอะไรเราได้เลยนะครับสาเหตุ ที่สายโทรศัพท์ของผมนะครับ ได้รับการโทรมาจากคอลเซ็นเตอร์ ต้นเหตุเนื่องมาจากนะครับ มีคนที่รู้จักผม นะครับเมมชื่อของผมลงไปนะครับแต่เป็นชื่อไม่เป็นทางการ เป็นชื่อเล่นนะครับแล้วก็เขาไปสมัครแอปหนึ่ง เป็นแอปกู้เงินครับท่านผู้ชมเป็นแอปกู้เงิน จากคำบอกเล่านะครับผมไปสืบมานะครับ แล้วเขากด ตกลงอะไรบางอย่างในแอปกู้เงินนั้นนะครับแอปพลิเคชันแต่เงินยังไม่ได้นะครับท่านผู้ชม แอปนั้น จะล้วงข้อมูลเรานะครับจะล้วงข้อมูลเราแต่โดยแต่เดชะบุญคือว่าคนทั่วไปหรือคนสนิทเราเนี่ยเขาจะเมม บันทึกชื่อของเราเป็นชื่อเล่นหรือเป็นชื่อที่ว่าเรียกเป็น ไม่เป็นทางการ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครมาขอทวงหนี้หรือว่ามา มีสายเข้าเนี่ยแสดงว่า คนรู้จักเรามีเบอร์เราแล้วก็ไปกด แอปกู้เงินแอปเกี่ยวกับการพนันหลอกลวงว่าจะได้เงินอะไรอย่างเงี้ยครับท่านผู้ชมให้ตักเตือน หรือว่า แนะนำคนที่ยังไม่ได้ เจอปัญหาเนี้ยนะครับ อย่าไปสมัครแอป นะครับแอปกู้เงินต่างๆนะครับเพราะไม่มีครับท่านผู้ชม มีแต่ธนาคารอย่างเดียวนะครับจะสมัครแอปกู้เงินได้ก็ที่ธนาคารนะครับธนาคารเช่น กสิกรไทยไทยพาณิชย์อะไรแบบเนี้ยที่ว่าเป็นตัวเป็นตนนะครับแต่อะไรแมวเหมียวอะไรอะไรเงี้ยมันไม่ได้ครับ เป็นไปไม่ได้ครับ คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมที่ ติดตามช่องผมก็ นอกจากจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการ ซ่อมรถเป็นงานช่างเป็นงานเชื่อมเป็นงานสร้างบ้านแล้วก็จะมีเรื่องนี้แหละครับเพราะว่าผมเน้นผมอยากให้ทุกท่านไม่ได้ตกเป็นเหยื่อนะครับแล้วก็ ทำให้ทุกคนปลอดภัย จากแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าท่านผู้ชม จะมีความสุขแล้วก็ ไม่มีโรคมีภัยปลอดภัยจากโรคภัยปลอดภัยจากโควิด สวัสดีครับ